สบายดีจ้าสบายดีป้าลุงเอาอาเบทร์ชูคุสคนยำเทียงเขียงเด้อจ้าเมื่อน,นี้กำลังจากที่นั่งน้อยมาแต่องเฮียนนั่งน้อยกะสิมาอัปเดตเพื่อนให้ป้าลุงเบ่งต่อเด้อจ้าเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับเมื่อเ้านี้ยังม่ทันเอาคลิปลงเพราะว่าเพื่อนกะบ่สบายกะบ่มีไผพายไอ้ห่คลิปเพื่อนกะบ่กก้วคนเดียวพี่น้องเลยเพื่อนกะยังม่ทันทนัดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะนาเกี่ยวกับการเอ็ดคลิป ม่กาหากระตือกินนี้พี่น้องเ้ยเป็นบ่อสบายแม่เอ้ยสบายดีแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้เฮ่เฮ้นเฮ้ย้ยเฮ้ยฮยเฮ้ยยเฮ้ยเอ้้ย เราโอนผานนงน้อยไปเลือกเมื่อวานนี้นางน้อยก็สิเป็นเลือกสีอ่ะมังคุด้อจ้าปลาลุงคำอีดนางน้อยกาว่าสีบอกเอาเพดานใส่เนาะทางนานีแต่ว่าขึ้นไปขึ้นมาขันอเอาเพดานใส่มันก็นต้องค้อนเลยเวลาแบบเอาหนังดินยี่นอนนี่ก็เลยว่ะบอกสางว่าใส่เพดานให้นังน้อยในเด้อ <laughs> ขึ้นมาเบิ่งในเฮือน อันทำอีท่าซีเอดห้องน้ำอยู่นี่เนาะปลาลุงขี้นังน้อยทายลงคลิปเมืม่อวันเมื่อซื่นนี้เสาโอนมาเสาโอนกระทงไผ่มาไผ่กระทงว่ะขัดเอดห้องน้ำอยู่นี่ลเลยเดือนเดืนหอกะซีแคบเดจ้าปลาลุงก็เลยนังน้อยก็ให้สร้างสร้างเออลงอีกเลยละก็สร้างกะลงเป็ดยลุมงนแหลทีสร้างคยู่ัวเลยจ้าปลาลุงเอยซีเอดห้องน้ำอยู่ทิงนี่กาสีเป็นห้องโถงห้องโถงเ้องก็ไม่ได้ใหญ่สันะจำนี้ซื้อ อ่ามาเบิ่งทางส่วนห้องทางส่วนห้องกะเทโอเทแล้ววันนี้สีเอ็สคานคานคือว่า,ขาวเขาจะเอ,อิญน้องน้อยกะเอ,อ,อินบ่ค่อยเป็นดอกจ้าปลาลุงเอ,อ้ยเอ,อเินพีเดินเพลิกะน้องน้อยกะขอโทษขออภัยน้ำหลายเขามาเบิ่งในห้องก็คือเรียบร้อยจ้าเหลือแต่ใส่อ่ะสังกะสีและะ้วก็แพดานแล้วก็โบกบอกเขาจะเอ,อินที่แบบอันนั้นตนะปลาลุงโบก ห้องนี้ก็สีญ่กว่าห้องนั้นหน่อยนึงมีมาเบิ่งทางนี้ดีกว่ามีกาสีคุ้งใจ้องดงม้มันยหแล้วเนาะ พยายังให้ลูกแม่เห็นนีเข้ามาติดตามซองนังน้อยเดอ้เอเปลี่ยนเบิดทุกอย่างนังน้อยสีไทยเบิดทางห้องนี้กันแล้วแล้วการซื้อเลือนตัวกล้องซองลมมาใส่อย่างเรียบร้อยแด่โดนๆจ้าปลาลุงเลยนี่พอดีข้างน้ามันสิเป็นเจอเจอแมบอที่นองน้อยถ่ายตะกี้นี่ย่ห้องนั้นมันสิเป็นเจอขึ้นมาจืดแนวนี้แล้วมาัอท้ายมาันก็จืดลงมาในนี้ที่น้องน้อยเอส อันส่วนอันส่วนทางฝาเบื้องนี้น้องน้อย,ส,ยสีใสสังกะสีธรรมดาเดจ้านี้ทางฝาเฮิร์โคกับห้องน้ำนี่จ้าปลาลุงเลยเฮิร์โคกับห้องน้ำก็คือจุกําแพงเลย <c oughs> น้องน้อยกบเอสเอสเธอสร้างได้ทุกอันนั้นไม่ <c oughs> ถ้าบีบ่าเสียห้องน้ำยืเถิงผัดไผมากกว่าแคบแคบก็บกบเลยอ่าลบกวนซางทับและลงปเป็ดยลุมพน้องน้อยไม่ เแหละลน้องน,น้อยกาเล่วันนี้อยากเป็นดอกปลาลุงเลยกามีปลาลุงหลายๆคนอ่าอันนั้นเม้นบอกแนี่ว่าถ้าทําตรงนั้นบ้านจะแคบกาต้องขอขอบคุณทุกกําลังใจเลยทุกอคำเตือนแล้วก็คำบอกคำสอนนาอยก,ก็ขอขอบโมขอบใจปลาลุงหลายเลยจ้ากาน้องน้อยกาว่าสีมาบอกปลาลุงตะโดนเลยแต่ว่าลืม ที่แบบบางคอมเมนต์ของป้าลุงหรือาน้าสาวน้าเบาวลยหลายคนเนาะที่นังน้อยบอโตอบแล้วก็ที่นังน้อยบอกดใจกะต้องขอโทษขอภัยนำหลายเลยจ้าก็เพราะว่ามันบอดเด้งขึ้นมาเนี่ยมองนังน้อยตตบคอมเมนต์เลยจ้าก็กมีหลายๆคนเนาะทางมาหนังน้อยนอังน้อยเข้าไปอ่านคอมเมนต์ที่ป้าหรือน้าสาวน้าบ่าส่งมาเนาะการนังน้อยการได้เข้าไปค้นหาอยู่หลังบ้านจัง สิได้เห็นบางอันก็นสิบ่เห็นเลยเลยจ้าปลาลุงในหลังบ้านหรือว่าใน Youtube ก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายๆน,น้อยก้อยกาะพว่าเป็นอย่างบา่ว่ากาเ่เคยเป็นจะกเพื่อหาก็เริ่มมาเป็นตอนเดือนนี้กับเดือนหลังนั่นแหลคือประมาณนั้นเลยจ้าตอบคอมเมนต์ในอ่าอ่าอยู่มอง Youtube แล้วน้องน้อยกาสิเข้าหาเระตอบในหลังบ้านกาคือ <laughs> รอทายเลจ้าปลาลุงบาง คอมเมนต์นังน้อยอ่ะหาบวาเห็นกะเม้นมาไม่มเม้นมาในคลิปไม่เด้อจ้าป้าลุงองน,น,น้อยกันซีมเม้นเลยสิมเม้นเลยน้นนอยกับซีลงคลิปเสาแรงเสาแรงนี่แหละมื้อน,นี้กานนังน้อยได้มาเฮือนไว้เด้อจ้าเพราะว่าตอนแรงอาจารย์อ่ะอาจารย์ไปโล่มเพราะว่าวันจันทร์นี้อ่ะโรงเรียนนังน้อยสิฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ให้เด็กน้อยอายุ12ปีห7ปีเดยจ้าเพราะว่า18ปีขึ้นไปแมนซักแล้วนะนังน้อยกาเป็นแตย่ยานยานเข็มเลยอาจารย์ก็บอกว่าเอใจให้สบายสบายปล่อยกระตูไปเลยมันจังบโเจบพนะอาจารย์มาแต่นกงน้อยกาโอ้ยยานยานเข็มบมันจันนี่แหละพี่น้องเลยเพราะว่ามันจันนีก็สีซักอาจารย์บองให้เอาพุ้นสมโนโคเฮือนไปสมโนโคบ้านอะไรจ้าอะ ป้าลุงก็เป็นแหงใจเพื่อน้องน้อยในเดจ้าวันจันทร์นี้ซิซักวัคซีนแล้วว่าเคยซักจัืเพื่อองค์เฮดไอนางก็ยังมิดสมอยว่าได้ยินข่าวอย่างเลยจ้าป้าลุงแหงเตกช่วงนี้แหงมีคนติดโควิดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม,ม,มยูวิลาปล้าลุงเลยเมอน,น้กะมีท่านหมอยู่วิลาหันติดและกปะปะชาชนบ้านบุงคําบ้านที่ไอนางอยู่หันเลติตกะ ขอมุกขอบใจป้าลุงหลายๆที่บอกคำโคษณานางน้อยเนาะมื้อนี้อาจสิมาซาแต่ก็ดีกว่ามาหาเด้จ้าเมื่อเ้านี้ว่าสีอัดคลิปกะยังบ่หูว่าสีอาดคลิปยังให้ป้าลุงดีกันเลยว่ามาตอนแรงก่อนจังอัดบางคำที่นางน้อยเว้าไปป้าลุงบ่เข้าใจกะเม้นถามได้เดจ้าเพราะนางน้อยหันกำลังสีฮัดเว้าภาษาล่า บางอันก็นลงวอาคำพูดไทยแน่เพราะว่าบอลืองวอาหันได้จ้าปลาลุงเลยตอนนี้ค่ะแดดหลายามแรงๆนี่แดดยามเ้าๆพัดหนาวเนากะซีคือปลาลุงมาปิีนเบิงบ่งปลาเบิงบงบ่งนั้นเนาะเพราะว่าเบิงบ่งปลาเบิ่งนี้ค่ะหลายแล้วนี่เดจ้าปิีนมาทางนี้ตะกี้นี่น้องน้อยมาแตงเฮียนละกาอันนั้นน้องน้อยก็ได้เปลี่ยนแผนใหม่ว่า มันมองครอบๆมัน,นละจ้าปลาลุงสีใส่สีขาวเอาปลาลุงเอาา้เอพราะว่าหูซึกว่าสีขาวงามเมื่อวานนี้ไปเลาะหันบอเห็นอันเขาเจ้าหากเอามาเมื่อน,นี้้อจ้ากิเมศสั่งไปเลยอีกเด้มานน่ <c oughs> กะวันนี้แม่เบ่นการได้ไปสั่งอามีท,ท้อท้อท้อตัวนี้ไงที่เขาเจ้าคุ้มเวลาสิ อันนั้นอัน,น,นเอาท้อลุงเวลาเช็ดห้องน้ำนะจ๊ะป้าลุงน้องน้อยกะบูแนวเอิญล้ะกะได้ไปสร้างอันตัวแผ่นสีขาวนีแล้ะกะไปสร้างเพดานเด้จ้าป้าลุงพว่าใส่อันนี้แล้วกะสใส่เพดานเลยกะให้ป้าลุงติดตามนะนี้ละเด้จ้ามื้อน,นี้กะเป็นมื้อที่เิบของการสร้างบ้านน้องน้อย คือว่าวาและน้องน้อยก็ดีใจหลายที่สิแล้วในใบใบนี้เนาะกาขอบุกขอบใจป้าลุงหลายๆที่อ่าติดตามน้องน้อยขอบขอมุกขอบใจหลายๆที่ส่งกําลังใจมาให้ครอบครัวาสาวผู้ไทยทุกมือแพองทุกคนเลยจ้ามือกาน้องน,น้อยการีวิวบ้านกาประมาณซํานี้เลยจ้าป้าลุงเลย เพราะว่านี่กะครบเวลาสีได้ล่าเลยคลิปนี้กะสีได้ขอลาปลาลุงไปก่อนเด้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซองขอขอควาสาวผู้ไทยเนี่ยเด้จ้ามือนี้อาจสีมาลงคลิปซาปลาลุงแต่ละคอยแต่ละท่านน้อยแต่นางน้อยกะบ่ได้ไปใส่ดอกจ้าอยู่นี่ละจ้าเพียงแต่ลงคลิปซาซืิอๆบาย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 เนี่ย เขาจะมาส่งยังคะเขาจะมาส่งแพ,งเ,เพงเรียบใช่อ๋อแพงเรียบอ่าคอยขึ้นบาท้อมาส่งจร <c oughs> ิงๆกระเพดานมาส่งโฮ้ยน้องน้อยเปรนเ์บาในคลิปว่ะอ่าอีเมะสั่งทอ้อมาตอนแรกผู้บททัท้อจังหวะฮะทอทีเสียลงหลุมมานะทนะเขาจะมาส่งกเพดาน เอาบัดนทีนางน้อยกับชิด้ไปแท้แล้ยนะจ้าปลาลุงหยิบกระเยกระยืน่นลาไปก่อนจ้าสิไปหาซื้อน้ำเป๊ปซี่มาเฮอะร้างเพิ่นเพราะว่าเสียให้เพิ่นพักอันนั้นก่อนจ้าปลาลุงเลยบ๊ายบายเดี๋ยวเมื่อแรงนางน้อยสิมาอัปเดตใหม่จ้าาบ๊ายบาย